สาวนกสินจัยตอบแล้วค่ะ เปิดใจไร้งานในวงการ แน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักเธอค่ะ นางเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณนกสินจัยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแล้วล่ะค่ะ พักหลังหลายคนสงสัยว่าเธอนั้นหายหน้าหายตาไปไหนไม่ค่อยเห็นผลงานเธอเท่าไหร่ ล่าสุดเปิดใจว่าเจ้าตัวเองนั้นว่างครบ1ปี ตั้งแต่วันที่1เมษายนปีที่แล้ว ถามว่าไม่รับงานหรือไม่มี ก็คือไม่มีติดโควิดครั้งที่3 วันที่1เมษายนปีที่แล้วเนี่ยก็หยุดเลย ไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดงจังหวะโควิดด้วยเลยคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องเป็นผู้จัดเราทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีการถามว่าติดใจผู้จัดการไหมก็ดูก่อนค่ะ เพราะเราเองเนี่ยก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดจากทางด้านของนกสินจัยค่ะ